สำหรับวันนี้นะคะเบนจะมารีวิวนะคะ แบบประกันยอดนิยมของ เอ เอ ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเบนก็จะมารีวิวแบบประกัน เขาเรียกว่าแบบประกัน ยี่สิบ Pay Life นะคะ เป็นแบบประกันที่เน้นความคุ้มครองยาวๆค่ะ ตลอดชีวิตค่ะ จุดเด่นของเขาคือชำระเบี้ยเพียงแค่ ยี่สิบ ปีนะคะ และคุ้มครองยาวตลอดถึง เก้าสิบเก้า ปีค่ะ และเราคุ้มครองนะคะ ทุนประกันภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ครบสัญญาก็รับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พิเศษสุดเลย ถ้าบังเอิญว่าเจ้าของกรมธรรม์หรือผู้ชำระเบี้ยนี่เกิดทุพพลภาพนะคะ ก็จะมีการยกเว้นการชำระเบี้ยให้ค่ะ และเบี้ยประกันลดหย่อนภาษีได้ทั้งก้อนค่ะ และเราก็มารู้จุดดีของ ยี่สิบ Pay Life กันเลยนะคะ ข้อหนึ่งเลยนะคะ เขาอะค่ะจะเป็นเบี้ยประกันที่ถูกมากมากเลยค่ะ เป็นเบี้ยที่ถูกที่สุดเลยนะคะ สองก็คือสามารถที่จะแนบในกลุ่มค่ารักษาพยาบาลนะคะ ทุกกลุ่มได้เลยนะคะ ที่เป็นค่ารักษาพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นโรคร้ายแรง ไม่ว่าจะเป็นตัวอุบัติเหตุ ตัวค่าชดเชยรายได้นะคะ และสามารถแนบได้ยาวจนตลอดสัญญาเลยค่ะ สามค่ะ ตัวของเขานะคะ มีความคุ้มครองที่สูงมากและก็ตลอดสัญญาเลยค่ะ ที่ให้ความคุ้มครองนะคะ ด้วยเบี้ยประกันที่ถูกและคงที่นะคะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ สำหรับผู้ชายนะคะ ถ้าอายุ สามสิบห้า ปีนะคะ เบี้ยประกันของเขาเนี่ยก็จะเป็นเบี้ยอยู่ที่ สองหมื่นสองพันสามร้อย บาทนะคะ ต่อปีนะคะ เราลองมาเฉลี่ยดูนะคะ สองหมื่นสองพันสามร้อย บาทเท่ากับนะคะ เป็นวันละประมาณ หกสิบเอ็ด บาทเท่านั้นนะคะ แต่ว่าจ่ายเบี้ยครบสัญญาเนี่ยก็คือจ่าย ยี่สิบ ปี เป็นเงินรวมทั้งสิ้นก็คือ สี่แสนสี่หมื่นหกพัน นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างทุนประกัน หนึ่งล้านบาทค่ะ เราสามารถมีทุนประกันภัย หนึ่งล้านบาท ด้วยเบี้ยประกันเพียงแค่วันละ หกสิบเอ็ด บาทเท่านั้น จ่ายเบี้ยเต็มที่เลย ยี่สิบ ครั้งนะคะ ก็เป็นเงินเพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นหกพัน ค่ะ แต่บริษัทเป็นไงคะ คุ้มครอง หนึ่งล้านบาท ตั้งแต่วันแรกที่กรมธรรม์อนุมัติค่ะ ที่สำคัญนะคะ เงินก้อนนี้นะคะ สามารถส่งต่อเป็นมรดกให้กับลูกหลานในอนาคตได้เลยค่ะ เห็นข้อดีแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ แบบประกันแบบนี้เป็นแบบพื้นฐานของประกันชีวิตค่ะ เราสามารถเลือกทำประกันได้ตั้งแต่วันนี้ที่สุขภาพดีนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าดีและมีประโยชน์นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับเบนเองนะคะ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านและอยากคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องอะไร หรืออยากฟังเกี่ยวกับเรื่องอะไรสามารถแนะนำใต้คอมเมนต์ของเบนได้เลยนะคะ และคลิปหน้านะคะ เบนจะมารีวิวสำหรับแบบประกันอื่นๆให้ฟังอีกนะคะ ค่ะ แล้วพบกันค่ะ